สวัสดีครับ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รับแข้งบอลไทยนะฮะ จะบอกว่าโคตรเดือดโคตรดราม่าเลยนะฮะสำหรับฟุตบอล AFF Suzuki ครับนะครับ รอบรองชนะเลิศนะฮะ ครบทุกรสทุกอารมณ์จริงๆนะครับสำหรับ แมตช์เมื่อวานนี้นะฮะ ก็คือทีมชาติอินโดนีเซียนะครับ ต่อเวลานะครับ เอาชนะทีมชาติสิงคโปร์ 8 คนนะฮะ ไปที่ 4 ประตูต่อ 2 นะฮะ ลิวรอบชิงชนะเลิศซูซูกิครับนะครับ ครั้งนี้นะฮะโอ้โห ก็จะบอกว่าเป็นดราม่าที่บอกว่า สุดๆจริงๆครับเมื่อวานนี้นะฮะ3ใบแดงครับ3ใบแดงนะฮะอินโดก็ยิงนะฮะในช่วงต่อเวลานะฮะดับฝันสิงคโปร์ไปเลยนะฮะแต่ว่าโอ้โหเมื่อวานนี้เป็นเกมที่แบบว่า เล่นแรงนะฮะผมบอกได้เลยว่าเล่นแรงแล้วก็เกือบจะมีมวยเลยทีเดียวนะครับ ก็ ทะลุเข้ารอบชิงนะครับสำหรับอินโดนีเซียนะครับสะบักสะบอมกันเลยทีเดียวอยากจะดูว่า ในเวลา อีก 3-4 วันเนี่ยในการพักเนี่ย นักกีฬาจะล้าหรือเปล่า เรามาดูรายละเอียดกันนิดนึงครับก็คือในส่วนของการแข่งขัน AFF Suzuki ครับนะครับปี 2020 ในวันเสาร์ที่ 25 นะฮะในเกมที่ เกมรองชนะเลิศนะครับนัดที่2นะฮะที่สนามแห่งชาติสิงคโปร์เวลา 19:30 น.ตามเวลาประเทศไทยนะครับคู่ระหว่างทีมชาติอินโดนีเซียนะครับลงสนามพบกับทีมชาติสิงคโปร์นะฮะโดยผลการแข่งขัน นัดแรกเนี่ยเสมอกันมา 1-1 นะครับ โดยทัพของอินโดนีเซียนะครับที่มีชินแทยองนะครับชินแทยองนี่ก็บอกว่าแหมนะฮะเกาหลีใต้นะครับผมคุมทัพนะครับเกมนี้ครับระวางระบบ 5-4-1 นะครับโอ้โหแพ็กกันแน่นเลยทีเดียวนะฮะสำหรับกองหลังนะครับ 5-4-1 กองกลาง 4 ทิ้งตัวหน้าไว้ 1 ตัวนะฮะแต่ในส่วนของอีฟานจายานะฮะดาวเตะตัวเก่งของทีมชาติที่ยิงไปแล้ว 3 ประตูนะฮะและเป็นดาวซันโวของทีม ในเวลานี้นะฮะมีชื่อเป็นตัวสำรองนั่นเองนะครับส่วน เช่นเดียวกับ อีวานดิมาสนะครับกองกลางกัปตันทีมนะฮะที่มีชื่อเป็นตัวสำรองเช่นเดียวกันครับส่วนแกนหลักที่ลงสนามนำโดยอัสนาวีนะครับ ลัสมัต อียันโตนะฮะรักกี้นะฮะกัมบัวยานะฮะโดยหน้าเป้าใช้ เอสราวาเลียนนะครับลงล่าตาข่ายนะฮะอันนี้ก็เป็นของอินโดนีเซียนะครับขณะที่ขุนพล ทางสิงคโปร์นะฮะที่มีทัสึมะโยชิดะนะฮะคุมทัพเป็นโค้ชทีมชาติญี่ปุ่นนะครับในเกมนี้ระบบ 4-1-4-1 นะครับแหน่นะฮะเป็นระบบ ที่จะบอกว่า จะ 5 ก็ได้นะข้างหลังนะครับ 5-4-1 เหมือนกันก็ได้นะครับ แต่ก่อนเกมครับได้รับข่าวร้ายเล็กน้อยนะครับ อิกซานฟานดี้นะครับกองหน้าป้ายแดง BG ปทุมนะฮะ ที่ยิง 3 ประตูในทัวร์นาเมนต์นี้นะฮะสภาพร่างกายไม่สมบูรณ์ 100% นะฮะทำให้ มีรายชื่อเพียงเป็นตัวสำรองนะครับส่วน ขุมกำลังอาทิเช่นอีฟานนะครับ อิรฟานฟานดี้นะครับก็เป็นทางพี่ชายนะฮะ ฮาริส ฮารูนนะครับ ซาฟูวันบาฮารูดินนะครับยังคงเป็นตัวจริงเช่นเดิมนะครับกองหน้าตัวเป้านะฮะต้องใช้ฮาฟิสนอนะฮะลงแทนนั่นเองนะครับนาทีที่6ครับนาทีที่6จังหวะ ความผิดพลาดของ อิราฟานฟานดี้นะฮะกองหลังสิงคโปร์นะฮะออกบอลพลาดทำให้นักเตะอินโดนีเซียนะฮะตัดบอลไป ก่อนนี้นะฮะลักกี้กัมโบยานะฮะได้บอลในเขตโทษฝั่งขวานะฮะ และจะได้โอกาสยิงโอ้โหโอกาสยิง เข้าข้อเลยนะฮะบอล ไปถูกปลายมือของอิซันซันนะครับ ปัดทิ้งออกหลังเอาไว้หวุดหวิดนะฮะในนาทีที่6นะฮะ โอ้โหจากนั้นครับนาทีที่11นะฮะอินโดนีเซีย มาได้ประตูขึ้นนำ 1-0 ครับจากจังหวะที่ราไมรูมากีนะครับ ตัดบอลแดนกลางนะฮะและเบิ้ลบอลต่อให้วิตันนะฮะซูเลมานนะครับ หลุดเข้าไปในกรอบเขตโทษฝั่งขวาฮะก่อนจะปาดบอลเข้ามาตรงกลางและ เอสราวาเลียนนะครับ ที่ตะบันประตูเข้าอย่างสวยสดงดงามเลยโอ้โหสวยจริงๆครับลูกนี้ทำกันได้ยอดเยี่ยมเลยทีเดียวนะครับและนาทีที่36ครับ ซาฟูวันนะครับบาฮารูดินนะครับกองหลังของสิงคโปร์ได้ ใบเหลืองนะครับเป็นคนแรกของเกมนะฮะหลังไปใช้ตัวชนของวิตันนะฮะซูไลมานนะฮะแนวรุกของอินโดนีเซียล้มลงบริเวณหน้ากรอบเขตโทษนะฮะในนาทีที่36นั่นเองนะครับต่อมาครับในนาทีที่41ครับสิงคโปร์เกือบได้ประตูนะฮะตีเสมอจากจังหวะสวนกลับของ ซองอุยอง นะครับพาบอลลากขึ้นมาก่อนจะจ่ายไปทางซ้ายให้ ฮาฟิดนอนะครับซึ่งยิงด้วยเท้าซ้ายแต่บอลยังแบบ ไปถูกนาราโดนะฮะนาราโอนะฮะนาราโอ อากาวีน่านะฮะ ปัดทิ้งออกไปได้นะครับแหม น่าเสียดายจริงๆนะครับช็อตนี้นะฮะ ช่วงทดเวลาบาดเจ็บครับนาทีที่ 45+2 ครับสิงคโปร์เหลือ10คนนะครับโอ้โหอันนี้ดราม่าสุดๆเลยนะฮะ เมื่อซาฟาวันนะครับซาฟาวันกองหลังสิงคโปร์นะฮะโดนใบเหลืองนะครับที่2เป็นใบแดงถูกไล่ออกไปอาบน้ำเป็นคนแรกทันทีนะฮะโอ้โหดราม่าตั้งแต่ครึ่งแรกนะโดนใบแดงนะครับ จากนั้นครับ นาทีที่ 45+3 ครับกลายเป็นสิงคโปร์ฮะ มาได้ประตูตีเสมอ 1-1 จากจังหวะฟรีคิกริมเส้นฝั่งขวาครับโอ้โหสวยจริงๆครับลูกนี้ครับ เปิดเข้ามาในเขตโทษนะฮะอีรานฟานดี้นะฮะสกิดบอล ต่อให้กับซองอุยยองนะครับ แต่ซัดหนึ่งๆเข้าประตูไปไม่เหลือซากเลยทีเดียวนะสุดยอดจริงๆครับลูกนี้นะฮะ โอ้กระทั่งจบครึ่งแรกสกอร์นะฮะ ทำให้ผลรวมเนี่ยอยู่ที่2-2นะครับ มันจริงๆนะครับเกมนี้นะฮะ จากนั้นครับเข้าสู่ครึ่งหลังนะครับนาทีที่59ครับอินโดนีเซียเนี่ยเกือบได้อีกหนึ่งประตูนะฮะ เกือบได้นะฮะ จากลูกเตะมุมนะครับบอลเปิดเข้ามานะฮะก่อนที่จะหลุดที่ไปถึง ริสกี้รีโดนะครับได้ยิงเน้นๆในเขตโทษนะฮะแต่บอลพุ่งชนคานเด้งออกโอ้น่าเสียดายจริงๆครับลูกนี้นะฮะ ส่วนนาทีที่65ครับสิงคโปร์เหลือผู้เล่น9คนครับโอ้โหนะฮะ เมื่ออิสรานฟานดี้นะครับกองหลังตัวเก่งของ ทางทีมชาติสิงคโปร์นะฮะตัวเก่งเลยตัวนี้นะฮะ ไปชนอิรฟานนะฮะจายานะฮะผู้เล่นของอินโดนีเซียนะฮะกำลังหลุดเดี่ยวเข้าไปในเขตโทษ ไปชนด้านหลังนะครับลูกนี้นะไปชนด้านหลังซึ่งอิรานฟานดี้นี่ฮะ ยื่นตัว นะฮะ ยืนตัวสุดท้ายนะฮะโอ้โหนี่ค่าถ้าไปแจกก็ใบแดงอยู่แล้วนะครับตอนนี้นะฮะ โอ้ใบแดงโดยตรงเลยนะฮะอันนี้ครับผมนาทีที่65นะครับถ้าว่าครับนาทีที่74นะฮะกลายเป็นครับฝั่งสิงคโปร์ครับที่เหลือผู้เล่น9คนนี่แหละฮะมาได้ประตูพลิกขึ้นนำอินโดนีเซีย2-1ครับจากจังหวะลูกฟรีคิกนะครับบริเวณหน้ากรอบเขตโทษนะครับซาดานสุเลมานโอ้โหซัดโคตรสวยเลยครับลูกนี้นะครับ ปั่นสวยจริงๆนะครับปั่นสวยจริงๆลูกนี้นะครับผม จากนั้นครับนาทีที่87ครับอินโดนีเซียครับไม่ยอมครับอินโดนีเซียไม่ยอมมาได้ประตูตีเสมอครับ2-2ครับ จนได้ จังหวะที่ วิตันสุไลมานนะครับ ยิงในเขตโทษจังหวะแรกในบอลชนเสานะฮะ และบอลดันเด้งมาเข้าทางปืนนะฮะของ ปราตันมานะฮะอาฮันนะครับยิงเข้าไปไม่เหลือฮะลูกนี้ครับผมสุดยอดจริงๆนะครับผม นาทีที่89ครับสิงคโปร์มาได้ลูกจุดโทษอีกลูกหนึ่งนะครับผม ทำให้เป็นประตูนะครับตีเสมอมาหมาดๆเนี่ยโอ้โห เข้าไป ชาร์จอีก นะฮะ นาทีที่89นะครับสิงคโปร์มาได้ลูกจุดโทษนะครับเมื่อปราตามาฮาอาฮันนะครับผู้ทำประตูตีเสมอนะครับมาหมาดๆ เข้าช้านะฮะใส่ ซาอันอันนัวนะครับในกรอบเขตโทษนะครับผู้ตัดสินชี้เป็นลูกจุดโทษทันทีนะครับถ้าว่าฟาริสรามดันนะครับยิงไปติดเซฟนะครับผม ที่พุ่งมาปัดได้นะฮะกองหลังก็โอ้โหยิงไม่เข้านะฮะลูกนี้นะครับเสียดายมากๆนะครับจบ90นาทีนะครับเสมอกันที่ประตู2ประตูต่อ2นะครับใน90นาทีนะครับยิงกันไป3ประตูต่อ3นะครับในช่วงต่อเวลาพิเศษเพิ่มอีก3นาทีนะครับซึ่งช่วงต่อเวลาพิเศษนาทีที่91ครับอินโดนีเซียนะฮะทำประตูขึ้นนำ3ประตูต่อ2อย่างรวดเร็วนะฮะจากจังหวะที่ผู้เล่นสิงคโปร์พยายามเคลียร์บอลนะครับก็จะบอกว่าเหลือผู้เล่นแค่8คน นะครับเหลือผู้เล่นแค่8คนนะฮะก็โอ้โหสุดๆเลยสู้กับ11คนก็พยายามวิ่งสู้ฟัดอย่างเต็มที่เลยนะฮะก่อนที่นาทีที่105นะฮะเอกี้เมาลาฟรีครับ จะมายิงให้อินโดนำห่าง4ประตูต่อ2นะครับจบ15นาทีแรกนะครับในช่วงต่อเวลาพิเศษด้วยสกอร์4ประตูต่อ2นะครับ สุดยอดจริงๆนะฮะ และในช่วงต่อเวลาพิเศษนะครับ15นาทีสุดท้ายนะครับนาทีที่119ครับสิงคโปร์เหลือผู้เล่นอีก8คนนะครับผม มานะฮะดราม่า3ใบแดงนะฮะเกมนี้นะฮะ3ใบแดงนะฮะ สุดท้ายนะฮะก็ทำประตู นะฮะ ทำประตูกันไม่ได้นะฮะจบที่4ประตูต่อ2กับอีก3ใบแดงนะครับโอ้โหนะฮะสุดยอดจริงๆนะครับ ทางเจ้าภาพก็ตกรอบไปนะฮะส่วน สิงคโปร์นะฮะตกรอบไปแล้วนะครับอินโดนีเซียก็ผ่านทะลุเข้ารอบชิงชนะเลิศใน รอบต่อไปนะครับรอพบผู้ชนะระหว่างทีมชาติไทย นะครับที่จะโม่แข่งกับ แชมป์เก่านะทีมชาติเวียดนามในวันอาทิตย์ที่26นี้นะครับสำหรับเกมในรอบชิงชนะเลิศนะฮะจะแข่งกันนะฮะ2นัด นะฮะเช่นกันนะครับก็เตะวันพุธที่29นะครับผมและจะเตะ ในวันที่1มกรานะครับโดยทั้ง2นัดจะแข่งขันที่สนาม แห่งชาติสิงคโปร์เวลา 19:30 น.เป็นตามเวลาประเทศไทยนั่นเองนะครับถ่ายทอด จากช่อง 7 HD นะครับและ AIS Play นะครับนี่ก็เป็น ข่าวสารสรุปนะฮะดราม่านะครับ3ใบแดงนะครับกับอีก4ประตูนะฮะของทีมชาติอินโดนีเซียและ2ประตูกับทีมชาติสิงคโปร์นะครับก็สุดๆเลยนะฮะเกมนี้ก็สนุกเล่นกันแรงนะฮะเล่นกันแรงเลยทีเดียวนะครับก็ลองมารอดูกันว่า สภาพร่างกายของทั้ง2ทีมนะครับ ชิงที่3กับชิงแชมป์นะครับ ในวันที่29และวันที่1นะครับ มกราคมจะเป็นอย่างไรนะครับกดติดตามตอนต่อไปแล้วก็อย่าลืมหากชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้รับแข้งบอลไทยด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ